สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทั้งท่านนะคะ มาอยู่ที่ร้านคุณแป๋มผ้าไทย ไหมสุรินทร์นะคะ หลัง โรงหนังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะ วันนี้ ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมผ้า ผ้าไทย ผ้าไหมนะคะ ของร้านคุณแป๋มผ้าไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านคุณแป๋มผ้าไทยนะคะ คุณแป๋มผ้าไทยรับ จัดชุดไปงานผ้าไหมลูกไม้ ชุดราตรีชุดทำงาน ชุดเที่ยวทั่วไปนะคะ มาที่เดียวได้ครบทุกอย่างรับตัดชุดผ้าไทย นะคะ โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ คุณแป๋มผ้าไทยนะคะ อันนี้ผ้าโชว์หน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นผ้าไทย อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ หลากหลายมากมายเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ คุณแป๋มผ้าไทยรับตัดชุดไทย ชุดราตรีต่างๆนะคะ โดยช่างฝีมือประณีตเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป คุณแป๋มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตะวันมา
แม่ตะวันมาเนาะ
ขอรีวิวนะคะ
ตะวันรัศมี
ไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์นะคะโอเคค่ะ
บายสุรินทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวต้อนรับนะคะวันนี้
ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้จัด
มีผ้าอะไรโชว์บ้างคะลูก
เยอะแยะเลยค่ะผ้าโชว์เยอะแยะเลยอ่ะให้ดูชุดเจ้าของร้านก่อนนะคะ
โอ้โห ก็ของร้าน
สีฟ้านะคะอยู่ในเดือนวันแม่นะคะ
สีฟ้า เป็น
อยู่ในเดือนวันแม่นะคะ ตัวนี้เป็นลาย เขาเรียกว่าลายอลูมิซีมค่ะ เป็นชุดยาวนะคะคุณแม่
อนุซีมชุดยาวนะคะ
จ้ะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นผ่าแบบนี้
อืม
ผ่ากระดุมยาวเลยนะคะ
กระดุมยาวเลย
เป็นผ่ายาวเลย
เป็นแขนแขนสามส่วนใช่ไหม
แขนห้าส่วนค่ะแม่จ้ะเป็นแขนห้าส่วนนะคะ
แขนห้าส่วน สวยงามนะคะทุกคน
ค่ะท่านไหนต้องการก็สั่งตัดได้นะคะมาแบบแบบเจ้าของร้านได้ค่ะ
สันตัด
วัดไซส์มา
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตัดให้
วัดไซมานะคะ
เดี๋ยวเราก็จะตัดให้นะคะ
ค่ะโอเค
จ้ะเสื้อตัดลงเยอะมากค่ะ
นะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้จะลง
เสื้อ
จะลงตลาดโอท็อปครึ่งวันนะคะ
พรุ่งนี้มีงานด้วยเนาะโอท็อปครึ่งวันหน้าศาลากลางนะทุกคน
มีงานหน้าศาลากลางค่ะ จ้ะตักบาตร ทุกวันเสาร์นะคะพรุ่งนี้ไปได้เลยผ้าสวยมาก
ตักบาตรนะคะ ทุกวันเสาร์ นะคะอันนี้ก็มีผ้าแบบ
จ้ะยกดอกพริกไทย
ลูกดอกพริกไทยโชว์ด้วยนะคะทุกคน
จ้า
นะคะ
ยกดอกพริกไทย
ตัดจากฝีมือทางร้านเลย
ใช่
ราคาเท่าไหร่คะลูก
ตัวนี้สองพันเก้าค่ะ งานผ้าจิตรลดาค่ะ
สองพันเก้า
เสื้อจิตรลดานะคะ ตัวนี้จิตรลดาค่ะ
อืม
คุณแม่มาชมด้านในก็ได้ค่ะ
ไป
เยอะแยะเลยค่ะ
โอเคค่ะ
จ้ะ
นะคะ
เยอะเลยค่ะ เชิญค่ะ
เต็มเลยอลังการเลยนะคะทุกคน
อลังการ
อลังการมากที่คุณแป๋มผ้าไทยนะคะ
ต้องต้อง ต้องเรียนเชิญมาที่ร้าน
ช่วงนี้เสื้อเสื้อผ้าจะแน่นหน่อยนะคะเพราะว่า
แน่นมาก
เจอวิกฤตเนาะ
วิกฤตค่ะ
เนี่ยช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยคนก็เก็บตังค์
เก็บตังค์
ไม่รู้จะสงบวันไหนก็เลย
แล้ว
เออ
สง แล้วค่ะไม่มีอะไร
สงบแล้วใช่ไหมเออ
สงบแล้วค่ะแม่
สงบแล้วใช่ไหมโอ้โหไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ สงบแล้วมาเที่ยวได้ค่ะต่างจังหวัดก็มาเที่ยวได้นะคะ
อ่ะ มาเที่ยวได้มาซื้อผ้าไหมกันได้นะคะทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าวันธรรมดาก็มาที่คุณแป๋มผ้าไทย
อยู่ทุกวันค่ะอยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันใช่ไหมคะ
อยู่ทุกวันค่ะ
ไลฟ์ด้วยใช่ไหมลูก
เอาไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะแต่ลงใน TikTok นะคะคุณแป๋มผ้าไทย
อ๋อ ลงใน TikTok ใช่ไหมคุณแป๋มผ้าไทยใช่ไหมคะอือหือ
เปิดไปดูได้ค่ะคุณแป๋มผ้าไทยนะ
อันนี้เป็นผ้าอะไรเอ
ผ้าส่โรงค่ะ
ย สโลงนะคะ
เป็นลายสโรงค่ะ
เนี่ย
สวยมากค่ะ
สีเป็น
ค่ะเป็นลายสโลงของอ่าเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
อืม
หางกระรอกค่ะสีจ้ะใช่ค่ะ
เป็น หางกระรอกเนาะอือหือสวยงามตัดแบบ
กระรอกสวยมากค่ะเยอะค่ะชุดแสกเต็มเลยค่ะฝั่งนี้
เห็นไหมคะ แสกเลยนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ แสกเยอะมากเล
นะคะ
ยเดี๋ยวจะให้ชมลายของนี้
อ่ะเดี๋ยว ชุดแสกผ้าโหดูสิ
ชุดแสกผ้าโฮไซส์ใหญ่มีนะคะ
อืมมีตามไซส์เลยเนาะ
ตามไซส์ค่ะไซส์ใหญ่มีตัวนี้
อือหือ
เอวสามสิบหกนะคะ
เอวสามหก
ค่ะ สามหกสามแปดนี้ค่ะ
แม่ใส่ได้นะนี่สามหก
แม่ใส่ได้นะนี่แม่ใส่ได้
โอ้โห เท่าไหร่คะชุดชุดสั้นเรา
สวยใส่ได้ ชุดสั้นละสามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้านะคะทุกคน
ตัวนี้สามพันเก้านะคะตัวที่ใส่เจ็ดพันเก้านะคะ
นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าตัวที่ใส่เนาะ
ค่ะ
อือหือ
ตัวที่ใส่เจ็ดพันเก้าแถวนี้ก็จะเป็นหมวดผ้าถุงนะคะ
นี่นะคะ ผ้าถุง
เป็นหมวดผ้าถุงค่ะแถวนี้หมวดผ้าถุงหมดเลยจัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จัดเต็มรอทุกท่านได้เลยนะคะรอทุกท่าน
จัดเต็มเบอ ร์ค่ะ รอทุกท่านได้เล
รอให้มาเลือกได้เลยนะคะอยากให้มาดูที่ร้านค่ะทุกคนจะได้เลือก
ย
ได้จุใจเนาะ
ใจค่ะ
อันนี้จะเป็นผ้าร้อยดาว
งานร้อยดาวค่ะ
นะ งานร้อยดาวนะคะนี่สวยมาก
ร้อยดาวสวยมา กแต่สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัดสำเร็จเรียบร้อยเลยนะคะทุกคน
เอวยี่สิบห้าจนถึงสี่สิบกว่าใส่ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ
อืมสวยค่ะ
งานร้อยดาว
งานร้อยดาวนะคะทุกคน
ร้อยดาวค่ะ
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าลายนาคี
โอ้
ลายนาคีนะคะ เครือสมอลายนาคีนะคะ เนี่ยลายนาคีมีช่วงหนึ่งดังมากเนาะแม่เนาะ
โอ้โห ใช่ใช่ลายนาคี
ที่น้องน้องแอปเอ้ยน้องน้องอะไรน้องแอป
อ่า
น้อง น้องแต้วน้องแต้วแสดงที่
น้องแต้ว น้องแต้วแสดงนาคี
ที่ปราสาทพนมรุ้งเนาะ
เออใช่
นี่แหละดังมากนี่คือลายนี้นะคะ
ลายนาคีอันลายนี้ใช่ไหมคะ
ลายนาคีใช่ค่ะลายนี้แหละค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะใครสนใจก็ทักได้เนาะ
สวยมากนะคะทุกคนทักได้ทางเพจคุณแป๋มผ้าไทยเบอร์โทรแล้วค่ะคุณแป๋ม
นี่ ศูนย์เก้าสามสามแปดสี่สองหนึ่งสองศูนย์ค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าสามสามแปดสี่สองหนึ่งสองศูนย์นะคะ
จ้ะลายนาคีนะคะที่น้องแต้วใส่นะ
ลายนาคีสวยมากเลยนะคะทุกคนนี่เอาซูมไม่เห็นใกล้ๆเลยนะคะโอ้โหเท่าไหร่นะคันนี้
สวยมาก ตัวนี้สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้าร้อยบาทเองค่ะทุกคน
ใช่ค่ะตัดสำเร็จพร้อมแล้ว
นี่ตัดสำเร็จเลยลายในมือน่าสนใจมากเลย
พร้อม ลายในมือสีธรรมชาติค่ะ
สีทำผ้าโฮใช่ไหมคะ
ค่ะผ้าโฮสีธรรมชาตินะคะ
สีโคอื
ย้อมด้วยข้าง
ม
โอ้
ข้างข้างทำไมมันออกเขียวๆแบบ
สี มันเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่มีเคมีนะคะตัวนี้ค่ะ
อ๋อไม่มีเคมีเลยใช่ไหม
ไม่มีเคมี
นี่
ดูจะสวยนะคะแม่ดู
อันมันมันเป็นคลาสสิกมากเลย
คลาสสิกเงาเงา
พื้นนี้เงาเงา
ถ้าใครชอบลายโบราณนี่ตัวนี้ผ่านเลยนะ
นะคะ ผ่านเลยใช่ไหม
ผ่านเลยค่ะเนี่ย
นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคนดูใกล้ๆเลยนะคะ
เป็นงานใช่ค่ะ เป็นงานปรับตะขอ ใส่ได้ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าจนถึง สี่สิบกว่านะคะ
นะคะโอ้โห
นี่ค่ะ
ซับกาวให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ อัดกาวเขาเรียกอัดกาวนะแม่
อัดกาวเรียบร้อย
จ้ะ งานเป๊ะปังเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีโป่งไม่มีพองค่ะนี้
อืมนี่นะคะทุกคนเขามีเย็บสะโพกให้ด้วย
ใช่ค่ะ ปรับ
โอ้โห
ปรับให้เป๊ะปังเลยค่ะไม่ต้องกลัวต่างจังหวัดเราส่งนะคะ
แบบให้เป๊ะเลยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
กลัวเราส่งทั่วไทย
ทั่วไทยค่ะต่างประเทศเราก็ส่งนะคะส่งบ่อยมาก
ทั่วไทย เออค่ะส่งบ่อยมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่างประเทศเราก็ส่งเพราะว่า
คุณแปมเรา ที่ส่งทั่วไทยนี่บวกเพิ่มอะไรไหมคะ
อ่าก็เราจะไปอยู่ที่ไปรษณีย์นะคะ ว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่แล้วก็พร้อมโอนตอนนั้นเลย
อ๋อ เท่าไหร่ อ๋อใช่ไหมคะอ๋อนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนตรงนั้นเลยเราก็จะเช็คราคา
ผืนนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้สี่พันเก้าค่ะ
สี่พันเก้านะคะทุกคนโอ้โหสำเร็จนะคะ
สี่พันเก้าสีธรรมชาตินะคะ
สีธรรมชาตินะคะ
สีธรรมชาติสวยมา
สวยมากเลยค่ะอันนี้สวยมากจริงๆ
ก สวยมากๆค่ะ
สวยจริงๆ
อ่าโอ้คุณแม่นั่งเลยนะคุณแม่นั่งเลยตัวนี้เป็นกระโปรงลายโฮลค่ะ
อันนี้เป็น ผ้าโฮ กระโปรงลายโฮนะ
ลายโบราณ
ก็อยากให้ เอฟ ซี ดูชัดๆก็เลยต้องนั่งแบบ ให้ดูแบบไม่แหกตาไม่จกตานะคะทุกคน
สวย ไม่จกตา
ไม่จกตานะคะนี
สวยเนาะแม่เนาะตัวนี้
่ สวยจริงๆ อันนี้เป็นผ้ากระโปรงนะทุกคน
สวยมาก ใช่ค่ะกระโปรงค่ะแม่
กระโปรงสวยมากนะ
เป็นกระโปรงค่ะ สวยค่ะนี่
นี่ค่ะ
ใส่เสื้อข้างบนตัวเล็กๆแล้วก็กระโปรงโอ้
ใช่แล้วก็กระโปรงเดินนะคะทุกคนนี
ย มากส่วยมากเรียว
พริ้วเลยนะคะทุกคน เป็นผ้าโฮนเท่าไหร่นะชุดกระโปรงเรา
สามพันเก้าค่ะไม่แพง
สามพันเก้าโอ้โหไม่แพงอัพที่สามพันเก้านะคะทุกคนอัพที่สามพันเก้าเองนะคะ
เริ่มต้นที่สามพันเก้าค่ะอันนี้ก็กระโปรงเหมือนกันนะคะลายโบราณ
เริ่มต้นที่สามพันเก้านะคะ ลายโบราณเป็นลาย
สาค
สาคู
ู
โอ้โห
เป็นลายสาคูนะคะ
เป๊ะมากเลยนะคะทุกคน
ตัดต่อเก็บหน้าท้องได้เป๊ะ
เก็บ เนี่ย
ปึ้งเลยนะแม่เวลาใส่สวยมากเลยนะ
เห็นไหมทุกคน ใช่มันก็จะเก็บเนาะ
ใช่ค่ะเก็บเก็บตรงนี้
เนี่ยเขาเก็บหน้าท้องให้อย่างดีเลย
เก็บพุงให้ค่ะเก็บพุงใครที่มีพุงไม่ต้องกลัวนะคะ
นี่เก็บพุงใครที่พุงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ไม่ต้องค่ะเราเก็บพุงให้ค่ะ
สวยมากเลยนะคะเนี่ย
กระโปรงวิเศษเก็บพุงได้
อืมถูกใจเลยถูกใจทุกคนเลยนะคะทุกคนนี่
ถูกใจ ถูกใจทุกคน เขาเรียกกระโปรงวิเศษ
นี่ค่ะที่คุณแป๋มผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ
ผ้าไหมสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเราโชว์กางเกงนิดหนึ่ง
นะคะที่เพชรเกษมพลาซ่าอ้าวเราโชว์กางเกงของเรานิดนึงเราโชว์แต่ผ้าถุงแล้วก็อะไรมากแล้วเนาะ
อยากจะเห็นกางเกงเนาะ
อยากให้เห็นกางเกงมากนะคะทุกคน
ตัวนี้เป็นลายสมอนะคะ
ลายสมอ
เป็นลายสมอค่ะสมอโบราณ
อืม
ดั้งเดิมของคุณยาย
ก็เป็นผ้าอัตลักษณ์ของเมืองสุรินทร์ของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอัตลักษณ์ค่ะ อันนี้อัตลักษณ์
มีอัตลักษณ์ผ้าโฮผ้าสมอ
นี่ค่ะนี่สมอใช่ค่ะ
อลูนซีมนะคะทุกคนนี่
เป็นสมอเลยเป็นกางเกงค่ะชิวๆสบายๆสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ต้องการใส่ผ้าถุงและกระโปรงนะคะกางเกงก็คือลุยๆได้เลยนะคะ
นี่นะคะ อืม ก็เราเหมือนก็นุ่งผ้าถุงเลยแล้วนุ่งกางเกงเพราะว่าออกจะออกทรง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ มันนุ่งผ้าถุงเลย
เนี่ยนะคะ นี่นะเห็นไหมคะ
เลิศไหมคะ
เขไหมคะทุกคนนี
ค่ะอัดเต็มเลย่นะคะ เพื่อที่จะจะออกบูธพรุ่งนี้ค่ะ
เต็มเลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะเราสะดวกไปพรุ่งนี้วันเสาร์นะทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์เลยนะคะคุณแป๋มผ้าไทยก็จะวางไว้ตรงนั้นนะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
วันอาทิตย์ช่วงนี้ได้ไปไหมลูก
ไม่ได้ไปค่ะวันอาทิตย์อยู่ที่ร้านค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะมาที่ร้านเยอะ
ที่ร้าน ค่ะลูกค้าจะมาที่ร้านเยอะนะคะ
ค่ะ ออก
นี่
ออกเฉพาะวันเสาร์ครึ่งวันนะคะ
อืมครึ่งวันนะคะตอนบ่ายก็มาเจอกันที่ร้านเหมือนเดิมนะคะ
มาที่ร้าน ใช่ค่ะแต่ร้านเปิดปกติค่ะ ตอนเช้าก็มีคนเปิดร้านนะคะ
ค่ะ
วันเสาร์
อืม
แม่ดู
นั่นนะคะสวยมาก
สีสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาเรียกโฮลธรรมชาติค่ะแม่
อือหือ อือหือ
ลายโฮลธรรมชาติ
เนี่ย
สวยเนอะ
ค่ะ ค่ะสวยสวยค่ะนี่นะคะนี่คือ
สวย
บางตอน
บางตอน
เท่านั้นเองนะคะทุกคนถ้าเราจะโปรโมททั้งร้านไม่จบเลยนะคะสิบนาทีนี้ไม่จบเลยนะคะเราก็
ไม่จบเลย
อยากให้เพื่อนๆมาดูด้วยตาตัวเอง แล้วก็ไปเห็นด้วยตาตัวเองในทุกๆวันเสาร์นะคะของคุณแป๋มผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะไม่ไม่เฉพาะผ้าไหมนะคะมีผ้าธรรมดาให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ก็จะเอาแบบ ธรรมดาก็มีแล้วก็
ราคาเบาก็มี
ราคาตั้งแต่เบาๆแล้วก็เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ยกลูกแก้วใช่ไหมคะอืม
ลูกไม้ไหมแก้ว
นี่เก็บนะคะไหมแก้วนะทุกคนเนี่ยให้เลือกมากมายเลยก็มา เลือกได้ที่คุณแป๋มผ้าไทยนะคะทาง TikTok นะต่อต่อ
ที่ คุณแปมผ้าไทยนะคะโชว์เสื้อผู้ชายอีกนิดหนึ่งก็ได้
คุณแป๋ม อ่ะโชว์ผู้ชายก่อนนิดนึง
เยอะค่ะเสื้อผู้ชายมีทุกหมวดทุกแบบนะคะตัวนี้เขาเรียกลายโฮลนะคะ เขาเรียกลายโฮลลายชนีผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์คือลายโฮลนะคะ
อืม
สวยมากแขนยาว
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
แพทเทิร์นดีไซน์เป๊ะปังเลย
อืม
เขาเรียกว่าเสื้อราชทานนะคะราชประแตนตัวนี้นะคะ
ชุดราชปะแตนใส่ชุดพิธีการเขาจะเรียกยังไงก็ชุดพิธีการ
ใช่ค่ะเสื้อเป็นพิ ใช่ค่ะพิธีการได้นะคะ พิธีการได้ค่ะ
แบบวางแนบนิดนึงเดี๋ยวแม่จะจับภาพนิดนึงลงปกให้ นะคะในรอบบ่ายในหน้านิดนึง โอเคค่ะ นี่ โอเค นะคะอีกตัวหนึ่งเนาะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะเขาเรียกสลงคอกหมู
สลุงข้องหมู
จ้ะเขาเรียกสลงคอกหมูนะคะตัวนี้
อืม
ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกสลงหญิง
อืมสลุงอะไรนะ
เรียกสลงคอกหมูดีกว่า
เออสลุงข้องหมู
มันจะได้ไม่งงค่ะจ้ะ
จะได้ไม่งง
จ้ะจะได้ไม่งงเสื้อคุณผู้ชายนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
เป็นคอฮาวายแบบนี้นะคะผ้าไหมเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าค่ะ ไหมเช่นเดียวกัน
อัน อันนี้เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้าเมื่อเมื่อสักครู่แขนยาวเท่าไหร่คะ
ราคาเดียวกันนะคะ
สามพันเก้าแขนยาวแขนสั้น
ไม่แพงค่ะให้ราคาเดียวกันนะคะ
โอ้โหในราคาเดียวกันเลยนะทุกคน
ให้ราคาเดียว
มีหลายไซส์ให้เลือกมากมายเลยเนาะ
มีค่ะมีหลายไซส์นะคะ
อ่าโอเคนะคะ
มีหลายไซส์ค่ะจะเรียนเชิญได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาที่ร้านได้เลย
จ้ะโอเคนะคะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราถ้า ให้ดูเยอะกว่านี้มันจะยาวเกินไปนะคะทุกคนไม่จบทั้งวันนะคะ
ไม่จบค่ะทั้งวัน <laughs> ในโกดังในสต็อกเยอะค่ะ
เพราะว่าในสต็อกเยอะมากเลยสนใจนะคะมาเลยที่คุณแป๋มผ้าไทยหลังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์หรือว่าเราจะไปที่ตลาดเอ่อ นัดผ้าไหมสุรินทร์หน้าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็พามารีวิวผ้าไหมก็ต้องขอบคุณคุณแป๋มผ้าไทยไหมสุรินทร์ที่อนุญาตให้รีวิวผ้าไหมในวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ด้วยความยินดีค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะผ้าไหมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะขอบคุณคุณแป๋มผ้าไทยนะคะที่รีวิวให้โอกาสให้รีวิวนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวยมากจะตาย
สำหรับคลิปนี้มินขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ